สวัสดีค่ะคุณลูกค้าทุกท่านร้านสะพานบุญริมถนนรามอินทราปากซอย 109 วันนี้มาจัดเครื่องบวชพระใหม่สีม่วงค่ะลูกค้าบวชที่กำแพงเพชรนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมารับของเองที่หน้าร้านนะคะมาดูรายละเอียดสินค้าที่ลูกค้าเลือกเลยค่ะ มีครอบไตรสวยๆแบบนี้นะคะ มีต้นเทียนอุปชา3กรวยอุปชา3พานขมา ย่ามและตาลปัตรสัปทน เป็นตัวอย่างสินค้าเท่านั้นนะคะเพราะว่าลูกค้าสั่งปักชื่อค่ะ ต่อไปก็เป็นเครื่องใช้พระสงฆ์นะคะมีบาตรพระผ้าไตรครองผ้าไตรอาศัยผ้าอาบน้ำฝนที่นอนหมอนผ้าห่มผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าปิ่นโต ไฟฉาย และก็มีชุดนาคสวยๆพร้อมกับสังฆทานค่ะ สั่งได้ทุกสีตามสีวันเกิดเจ้าภาพเลยนะคะ
เครื่องบวชเครื่องกฐินชุดนาคเหรียญโปรยทานเครื่องใช้จิปาถะต่างๆสั่งได้เลยนะคะบางอย่างสั่งสีม่วงได้ด้วยนะคะลองดูที่หน้าเว็บไซต์กันได้เลยค่ะ
ท่านใดสนใจสินค้าทักกันได้เลยนะคะร้านสะพานบุญรามอินทราปากซอย 109 หยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ LINE ร้านสะกดตามนี้ค่ะ @saphanboon109 ค่ะ